สวัสดีครับอยู่กับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย โดยโจเซฟ กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้เชื่อว่า เอริก การ์เซียเนี่ยคงจะไปซบบาร์เซโลนาหลังจบซีซั่นนี้ครับ โดยบอกว่าที่จริงตนชอบการ์เซียมากๆ โดยโจเซป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรมหาเศรษฐีของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อว่าเอริก การ์เซียกองหลังดาวรุ่งของทีมเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับหลังจบฤดูกาลนี้ การ์เซียถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ได้ได้รับการจับตามองของคนจากแมนซิตี้มากในระดับหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปเป็นกำลังหลักให้กับทีมชุดใหญ่ จนทำให้มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยที่จริงเขาเคยมีข่าวกับบาร์เซโลนาครับตั้งแต่ตลาดรอบก่อนๆแล้วด้วยขณะที่แข้งวัย ยี่สิบ ปีก็จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้เช่นกัน กวาร์ดิโอล่าเผยว่ามันมีนักเตะบางคนของเราที่ไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำครับ ยกตัวอย่างเช่นเอริก การ์เซียที่จริงๆแล้วเป็นนักเตะคนโปรดของผมเอาจริงๆผมอยากมีเอริก การ์เซียอยู่ในทีมสัก สิบห้า คนด้วยซ้ำครับ เพราะเขาประพฤติตนตัวเองได้ดี เขาคิดถึงทีมอยู่เสมอ เขาทำสีหน้าดูดีตลอดไม่ว่าจะเจอกับช่วงเวลาที่ดีหรือแย่ครับ เขาช่วยผู้จัดการทีมกับสตาฟได้อยู่ตลอด หลังจากที่เขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยม ถ้าจะมีใครสักคนที่บอกว่าพวกเขาไม่พอใจที่จะไม่ได้เล่นแล้ว แล้วก็ผมก็จะนึกถึงเอริกนี่แหละครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง เพราะผมคิดว่ายังไงซะ เขาก็กำลังจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาอยู่แล้ว นี่เป็นกวาร์ดิโอล่าได้กล่าวเอาไว้ครับผม ถ้าชอบข่าวสาระฟุตบอลก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ